โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ The Rainy of Thailand นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคาดการณ์สภาพอากาศยาวๆเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็เราจะมาคาดหมายสภาพอากาศเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายนนะครับ ว่าอากาศนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวขอพาไปดูสเกลใหญ่อย่างคาดหมายอากาศ สาม เดือนก่อนนะครับ ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนเนาะนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ประกาศจากกรมอุตุนะครับ คาดหมายลักษณะอากาศของประเทศไทยระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ออกประกาศเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ หรือประมาณ สอง วันที่แล้วนั่นเองนะ ก็ในระยะ สาม เดือนนี้นะครับ ปริมาณฝนของประเทศไทยจะสูงกว่าค่าปกติร้อยละสิบนะครับ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางตะวันออกเนี่ย รวมถึงกรุงเทพเนี่ยจะเยอะกว่าร้อยละยี่สิบเลยนะครับผมสำหรับอุณหภูมินะครับ ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงค่าปกตินะครับ ยกเว้นภาคเหนือนะครับ ก็จะสูงกว่าค่าปกติ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางตอนบนของประเทศนะครับ จะมีอุณหภูมิ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม ก็ค่าปกติก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะครับ เราจะเห็นว่า อ่า ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็มันเป็นช่วงเดือนปลายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ก็พื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่ยังมีฝนต่ำกว่าร้อยละสามสิบนะครับ ยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ จะมีใกล้เคียงปกตินะ แล้วก็ภาคใต้ตะวันออกฝนก็จะมากกว่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะใกล้เคียงค่าปกตินะครับ ยกเว้นภาคเหนือนะครับ สูงกว่าค่าปกติ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็สูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะ ส่วนภาคใต้ก็ลดหลั่นกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าร้อนกว่านะ ต่ำสุด แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ปริมาณฝนของรวมประเทศไทยเนี่ยจะมากกว่าปกติร้อยละสิบนะครับ แล้วก็ส่วนภาคใต้เนี่ยจะใกล้เคียงค่าปกตินั่นเองนะ ก็ตามภาพเลยนะครับว่าภาคไหนมีกี่เปอร์เซ็นต์นะสำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใกล้เคียงค่าปกตินะครับ ยกเว้นภาคเหนือนะจะสูงกว่าปกติอีกแล้วนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยสูงเฉลี่ยเนี่ยของเดือนมีนาคมก็จะขยับเป็น สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็ต่ำสุดขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะ แล้วก็สำหรับเดือนเมษายนนะครับผมปริมาณฝนของประเทศไทยส่วนใหญ่จะมากกว่าปกติร้อยละยี่สิบนะครับ ยกเว้นภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ จะสูงกว่าร้อยละสิบนะ ก็ตามภาพเลยนะครับว่ามีกี่มิลลิเมตรกันบ้างนะ แล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะใกล้เคียงค่าปกตินะครับผม ก็ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด แล้วก็ต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นะครับผม ภาคใต้ก็ลดหลั่นนะครับ ในส่วนอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุด อันนี้ก็เป็นคาดหมายอากาศคร่าวๆนะครับ ลักษณะเดือนกุมภาพันธ์ก็อธิบายนะครับ เปลี่ยนจากช่วงฤดูหนาวเป็นฤดูร้อน อ่า ลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลง มีหมอกปกคลุม แล้วก็ภาคเหนืออีสานบนเนี่ยยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในบางพื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในระยะครึ่งแรกของเดือนเนาะจะเป็นอย่างนี้ ส่วนระยะครึ่งหลังเนี่ยก็จะเริ่มอุ่นขึ้น แล้วก็จะเริ่มมีลมใต้พัดเข้ามาให้ความชื้นนะครับ แทนลมหนาวเนาะก็จะทำให้อากาศเนี่ยเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนเป็นต้นไปในช่วงกลางเดือนนะครับผม แล้วก็ภาคใต้ก็ฝนลดน้อยลงนะครับ เดือนมีนาคมก็จะเป็นอากาศร้อนอบอ้าวและแห้งนะครับ ถ้ามีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาก็จะเกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับเดือนเมษาแต่เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะว่า อ่า ดวงอาทิตย์เนี่ยแผ่รังสีตั้งตรงกับประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะทำให้อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะ แล้วก็เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็มีฝนเพิ่มขึ้นมาจากเดือนมีนาคมนะครับ ก็อันนี้คือคาดหมายฝนนะครับ กุมภาพันธ์เราจะเห็นได้ว่าไทยตอนบนยังน้อยอยู่นะ แล้วก็ภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่นะครับผม แล้วก็มีนาคมนะครับ ฝนก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนาะ แล้วก็เดือนเมษายนนะครับผม ฝนเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับผม ก็นี่คือค่าเฉลี่ยฝนต่างจากค่าปกตินะครับ สีเขียวๆคือฝนดีนะครับ สีส้มแดงนี่คือฝนน้อยเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเดือนกุมภาพันธ์ไม่มีผลอะไรมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายฤดูหนาวเนาะ เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ฝนก็จะเริ่มดีในเดือนมีนาคมและเมษายนเป็นต้นไปเนาะครับ อันนี้อุณหภูมิสูงเฉลี่ยนะครับ ส่วนมากบริเวณที่ร้อนนี่ก็จะเป็นภาคเหนือตอนบนเนาะ เราจะเห็นได้นะครับจากแต้มสีเนาะ พื้นที่ภาคกลางปีนี้อาจจะไม่ร้อนเกินไปนะครับ นี่นะครับ ต่างจากค่าปกตินะครับ สูงสุดเฉลี่ย เราจะเห็นได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังมีเย็นและมีร้อนนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือจะเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็มีนาคมก็ยังมีเย็นและร้อนนะครับผม ส่วนเดือนเมษายนนี่คือเย็นทั้งประเทศเลยนะครับ สูงสุดเฉลี่ย อันนี้คืออุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยนะครับผม ก็มีตั้งแต่ ยี่สิบ สิบแปดถึงยี่สิบ องศานะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ แล้วก็มีนาคมก็ยังมีนะครับ แต่ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็เมษายนนะครับ ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือต่ำสุดเฉลี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ ในพื้นที่ไทยตอนบนนะครับ เนี่ยมีนาคมเมษายน แต่เมษายนอาจจะมีหนาวนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะของความกดอากาศสูงแผ่ลงมานะ ก็อันนี้ข้อควรระวังก็เป็นปกติครับ เดือนกุมภาพันธ์อากาศอุ่นขึ้นก็จะเริ่มมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามายกความชื้นใส่นะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะ ส่วนมีนาคมและเมษายนก็จะเป็นพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้คือ ปริมาณฝนนะครับ กุมภาพันธ์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีนาคมเริ่มสูงกว่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมษายนสูงกว่าปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดือนเมษายนแปลว่าฝนน่าจะเยอะขึ้นนะครับผม เยอะกว่าค่าปกติด้วย ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยส่วนมากใกล้เคียงกว่าปกตินะครับ ยกเว้นภาคเหนือเนาะ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็พามาดูเล็กน้อยนะครับ อ่า เรื่องอุณหภูมิเฉลี่ยในประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม ก็อันนี้ เป็นช่วงตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบ เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม อาจจะเห็นได้ว่า เออ พื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ย ก็ยังมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ โดยทางภาคอีสานนี่ครอบคลุมทั้งภาคเลยนะครับ แล้วก็ ภาคตะวันออกบางส่วน ภาคกลางบางส่วน ภาคเหนือบางส่วนนะครับผม ที่จะ ต่ำกว่าปกติเนาะ ส่วนภาคใต้ก็มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าไม่ร้อนเกินไปเนาะ นะครับผม นี่คือในวันที่ สามถึงสิบ นะครับ แล้วก็วันที่ สิบถึงสิบเจ็ด นะครับ อ่า อุณหภูมิเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็ยังคงต่ำกว่าปกตินะครับ ในทางภาคอีสานเนาะ แล้วก็ภาคเหนือบางส่วน ภาคกลางบางแห่งนะครับ แล้วก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ นะครับ อุณหภูมิก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงสาม มีนาคมนะครับ ส่วนใหญ่อุณหภูมิก็จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติทางภาคอีสานเป็นส่วนมากนะครับผม ส่วนภาคเหนือภาคกลางเนี่ยก็ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยปกติเนาะ ครับผม มีประมาณนี้นะ อันนี้คืออุณหภูมินะครับผม เราจะย้อนไปตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบ นะ เย็น อุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็อุ่นขึ้นเรื่อยๆ มันถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนเนาะ ก็จะมีภาคอีสานนะครับ ที่ยังคงเย็นกว่าปกติอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้คือเล็กน้อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคาดการณ์สภาพอากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ดถึงหก กุมภาพันธ์กันนะครับผม ก็อากาศในช่วงนี้นะครับ ลมหนาว จากประเทศจีนได้อ่อนกำลังลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำให้ ลักษณะนั้นอากาศก็กดจมนะครับ แล้วก็มีหมอกในตอนเช้า แล้วก็ฝุ่นละอองสะสมนะครับผม ก็ในเข้าช่วงบ่ายอากาศจะเริ่มร้อนโดยทั่วไปนะครับ เห็นไหม ก็มีความกดอากาศต่ำนะครับผม ตามชัดเจนนะครับ เหลือ หนึ่งพันหกร้อย เองนะครับผม ก็คืออากาศจะเริ่มร้อนเนาะ เนี่ยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับผม เริ่มลักษณะมีการปกคลุมของ ความกดอากาศต่ำแล้วนะครับผม หรือ ภาษาที่เราเรียกว่า หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับ ก็ ในวันที่สามช่วงกลางคืนเนี่ย น่าจะมีการแผ่ลงมาของความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับผม ซึ่งแผ่มาแค่ประมาณเส้น หนึ่งพันสิบหก หนึ่งพันสิบแปด แค่นั้นเองนะครับผม ก็จะทำให้ลักษณะนี้ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงนะครับ สองถึงสี่ องศานะ แล้วก็อ่อนลงไปนะครับ วันที่ห้าก็ถอยเลยครับ ลมหนาว แผ่มาเพียงแค่กำลังเล็กน้อยเท่านั้นครับ แล้วก็อ่อนไปในช่วงบ่ายนะ เนี่ยครับเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย นิดๆนะ แล้วก็ช่วงวันที่หกครับ ลมหนาวก็ถอยลงไปเนาะ ลักษณะการพัดก็จะเริ่มเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เริ่มหอบนำความชื้นเข้าประเทศไทย ก็วันที่หกเนี่ยก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ อากาศ แล้วก็จะมีหมอกในตอนเช้านะ อันนี้ปีนี้ลมใต้พัดมาเร็วนะครับผม อาจจะเป็นไปได้ว่าฤดูร้อนปีนี้น่าจะเข้าประมาณช่วงช่วง อาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามเลยนะครับ ฤดูร้อนน่าจะมาไวนะครับ ฤดูร้อนปีนี้ เราเห็นจากการทรงพัดของเป็นเป็นลมใต้เนาะ เนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้นะ ก็ดูอุณหภูมินะครับ ในช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย ก็ยังเย็นถึงหนาวโดยทั่วไปนะ เห็นไหมครับ พื้นที่ไทยตอนบน แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับ ก็ยังเย็นอยู่นะ วันที่สองเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับผม วันที่สามนี่อุ่นเลย แล้วก็อ่าช่วงบ่ายเนี่ยอากาศจะเริ่มร้อนนะครับ อุณหภูมิเริ่มสูงสุดที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็วันที่สี่ลมหนาวแผ่มาใหม่นะครับ ทำให้พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยอากาศเย็นลงนะ ก็จะไม่ร้อนถึง สามสิบ องศาเซลเซียสนะ แล้วก็ ภาค กรุงเทพก็จะเริ่ม มีลมใต้นะครับ อุณหภูมิจะต่ำสุด ยี่สิบห้า และเริ่มร้อนแล้วนะครับผม แล้วก็เข้าช่วงบ่ายนะครับ อากาศภาคอีสานนี่ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ พื้นที่ที่ร้อนนี่คงจะเป็นภาคกลางตอน ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ภาคใต้นะครับตอนบน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันที่หกอากาศก็ยังอุ่นนะครับ โดยทั่วไปยกเว้นภาคเหนือนะครับ ซึ่งจะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนาะพัดกดจมลงมานะครับ ทำให้พื้นที่เหนือตอนบนเนี่ยอากาศยังคงเย็นนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะ ไปดูอีกข้อสังเกตหนึ่งครับ คือกระแสลม ชั้นล่างนะ อันนี้คือลมวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็กระแสลมพัดโดยทั่วไปนะครับ จะเริ่มเป็นลม ตะวันออกเฉียงเหนือที่อ่อนกำลังลงนะครับ แล้วก็เข้าวันที่ สามสิบเอ็ด นะ ลมทั้งประเทศนี่อ่อนลงทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับ ลมที่พัดก็จะเริ่มเป็นลมแปรปรวนนะครับ พัดจากทางนู้นไปทางนี้ จากทางนี้ไปทางนู้นนะครับผม เป็นเนื่องจากกระแสลมบนเนาะ พอวันที่สองนะครับ เอ่อ กระแสลม ใต้เนี่ยพัดขึ้นมานะครับ ยกความชื้นเนาะ แล้วก็ไหลขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีฮีทโลปกคลุมนะครับผม ส่วนวันที่สามเนี่ยจะเริ่มมีลมหนาวนี่พัดเข้ามาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะ สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็วันที่ห้าเนี่ย ลมแนวลมเนี่ยพัดย้อยเป็นลมใต้นะครับ และลมตะวันออกเฉียงใต้เนาะ ก็เติมความชื้น คาดว่าน่าจะมีฝนได้นะ แต่ต้องลองมารอดูกันนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็มีลมตะวันตกพัดเข้ามาสอบบางพื้นที่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อีกลมหนึ่งที่อยากให้ดูคือลมห้าร้อยนะครับ หรือคลื่นกระแสลมบนนะ ในตอนนี้ลมคลื่นกระแสลมบนพัดกดจมนะครับ เราจะเห็นว่าลมบนเนี่ยพัดกดจมได้ดีมากเลย ซึ่งหอบความเย็นแห้งมาให้นะครับผม แล้วก็มีแอนตี้ไซโคลนนะครับ กดจมเมฆฝนเนาะ แล้วก็เคลื่อนผ่านไปครับ พอวันที่สองสามเนี่ย อ่ากระแสแอนตี้ไซโคลนก็จะเลื่อนเข้ามาใหม่นะครับ ก็ทำให้อากาศกดจมโดยทั่วไปเนาะ ก็แนวการพัดของกระแสลมบนยังเป็นลมกดนะครับ ส่วนภาคกลางภาคใต้เนี่ยยังเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะครับ พัดปกคลุมเนาะ และพอเริ่มวันที่สี่กระแสลมฝ่ายตะวันตกนี่พัดกดจมทั้งประเทศเลยนะครับผม อาจจะเห็นได้ชัดเจนเนาะ เนี่ยโดยเฉพาะมีแอนตี้ไซโคลนด้วยนะครับ ภาคเหนืออากาศจะเย็นกว่าในช่วงเช้านะครับผม เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ ห้า หก นะครับ แล้วก็เป็นพัดเป็นคลื่นหลังนะคลื่นยกเนาะ ก็จะลุ้นว่ามีจะมีฝนได้นะครับ ในวันที่หก เนี่ย เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ เพราะว่าโมเดลมันยังไม่แสดงเนาะ แต่เราคิดว่าอากาศน่าจะครึ้มๆ มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ เพราะว่าลมใต้พัดแรงขึ้นเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็จะเริ่มมีฝนด้วยนะ เราต้องมารอลุ้นนะครับ ในช่วงกลางเดือนนะ เนี่ย อุ้ยฝนเยอะเลยนะครับ วันที่สิบเอ็ด เราลุ้นนะครับว่าจะเกิดฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหรือเปล่านะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามคลื่นลมทะเลเลย แล้วก็พยากรณ์อากาศประจำสัปดาห์เลยนะครับ